I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เปิดห้าแข้งที่ลิเวอร์พูลควรดึงมาเสริมความแข็งแกร่งในเดือนมกราคมในปี สองพันยี่สิบ เปิดห้านักเตะฝีเท้าดีนะครับที่หงแดงลิเวอร์พูลควรดึงมาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงเดือนมกราคมปีหน้า กลายเป็นปัญหาใหญ่โตของลิเวอร์พูลนะครับเมื่อสองกองหลังตัวหลักสองรายบาดเจ็บหนักต้องพักยาวใครจะเหมาะที่จะมาแทนที่พวกเขาคาดูดูคลิบลี่ ดาลิชจมัส ปลาชูส สามแข้งที่ถูกลือกันว่าเป็นที่หมายปองของเจอร์เก้นคล็อป ถ้าเพิ่มตัวเลือกในรุกเพิ่มอีกสักคนเพื่อให้ขุมกำลังเชิงลึกมีความแน่นมากขึ้น ซามูเอล ซูบูเซ่และเจเรมี่โดคูแข้งเด็ดที่น่าจับตามอง เรามาดูกันเลยนะครับเปิดห้าแข้งที่ลิเวอร์พูลควรดึงมาเสริมความแข็งแกร่งในเดือนมกราคมในปี สองพันยี่สิบ เริ่มต้นที่หนึ่ง ดาริล ยันมักตำแหน่งกองหลังแบ็คขวายังไม่มีต้นสังกัด เป็นที่เข้าใจกันนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกำลังเจอปัญหาในแนวรับอย่างหนักเมื่อกองหลังคนสำคัญอย่างเวอร์กิล ฟานไดค์และโจโกเมสมีการบาดเจ็บต้องพักยาวไม่รู้ว่าจะสามารถกลับมาลงสนามได้อีกครั้งเมื่อไหร่ทำให้มีความเป็นไปได้ที่หงส์แดงจะต้องดึงกองหลังคนใหม่ร่วมทีมในช่วงปีใหม่นี้ และหนึ่งในนักเตะที่น่าสนใจก็คือดาริล ยันมาร์กกองหลังดีกรีทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดคว้าอันดับที่สามฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ที่ปัจจุบันกลายเป็นนักเตะไร้สังกัดและเพิ่งแยกทางกับปานอารวัตวัตฟอร์ดเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาโดยยานมาสเคยผ่านประสบการณ์ในการเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้วกับสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดรวมถึงวัตฟอร์ดดังนั้นถ้าลิเวอร์พูลดึงตัวมาร่วมทีมได้เขาก็ไม่น่าต้องใช้เวลาปรับตัวอะไรมากนักนอกจากนี้แข้งวัย สามสิบเอ็ด ปียังสามารถเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าหากหงแดงอยากได้จริงๆก็อาจจะใช้จอร์จิโน วานดุมกองกลางเลือดดัตไปช่วยเกลี้ยกล่อมได้อย่างไม่มีปัญหา สอง คาเลดูคูลิเบลีตำแหน่งกองหลังทีมนาโปลี ถ้าหากลิเวอร์พูลต้องการนักเตะระดับโลกสักคนที่ย้ายเข้ามาในช่วงเวลาสิ้นสุดทางของฤดูกาลแล้วแล้วก็คาเลดูคูลิบาลีกองหลังทีมชาติเซเนกัลในวัย ยี่สิบเก้า ปีของนาโปลีคือหนึ่งในแนวรับชั้นยอดที่พวกเขาควรเซ็นสัญญาคว้าตัวมาให้ได้ในเดือนมกราคมนี้เพราะคูลิบาลีถือเป็นหนึ่งในกองหลังที่มีฝีเท้าโดดเด่นที่สุดในโลกลูกหนังในยุคปัจจุบันมีทั้งความรวดเร็วความแข็งแกร่งและการเข้าสกัดบอลอันแม่นยำซึ่งน่าจะช่วยมายกระดับแผงหลังให้กับลิเวอร์พูลได้ไม่ยากอย่างไรก็ตามปัญหาสำคัญคือเรื่องของค่าตัวที่นาโปลียังคงมีจุดยืนไม่เคยเปลี่ยนแปลงเพราะจะไม่ยอมขายเขาในราคาที่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ล้านยูโรประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทเนื่องจากปัจจุบันคูลิบาลีเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นสตาดิโอนซานเปาโลยาวถึงสิ้นเดือนมิถุนายนในปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง สาม ปลายชู ตำแหน่งกองหลังทีมอาจักซ์อัมสเตอร์ดัม ถือเป็นหนึ่งในนักเตะอีกรายที่ถูกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับหงส์แดงลิเวอร์พูลในระยะหลังสำหรับปลายชูนะครับกองหลังชาวเนเธอร์แลนด์โดยรายงานข่าวจากเดอะมิเรอร์สื่อชื่อดังของเกาะอังกฤษก็ระบุว่าเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลประทับใจผลงานของชูเป็นอย่างมากหลังจากที่ได้เห็นฟอร์มสองนัดที่ทั้งสองทีมดวลกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ และจากการที่เขาเพิ่งอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีทำให้สามารถเป็นอนาคตของสโมสรได้ไม่ยากขณะที่ทางอาจักซ์อัมสเตอร์ดัมก็พร้อมพิจารณาปล่อยตัวออกจากทีมเช่นกันหากได้แค่ตัว ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ สี่ ซามูเอล ซูวูเซ่ตำแหน่งปีกทีมบียาร์เรอัล มีกระแสข่าวลือออกมาว่าเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาหงส์แดงลิเวอร์พูลคือหนึ่งในสโมสรที่สนใจตัวซามูเอล ซูวูเซ่ปีกความเร็วสูงทีมชาติไนจีเรียของเรือดำน้ำสีเหลืองบียาร์เรอัลมาเสริมความโหดในแนวรุกร่วมกับบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างเดอะมาดริดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอเวอร์ตันและเชลซี โดยซูวูเซ่ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะได้รับการยอมรับว่าเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์มากคนหนึ่งในศึกลาลีกาสเปนและมีค่าสัญญาสูงถึง แปดสิบ ล้านยูโรจึงทำให้หงส์แดงรวมถึงทีมอื่นๆอาจคิดหนักที่จะทุ่มเงินก้อนโตในช่วงกลางฤดูกาลแบบนี้ อย่างไรก็ตามถ้าหากลิเวอร์พูลต้องการนักเตะที่มีความรวดเร็วจัดจ้านเพื่อเพิ่มทางเลือกในการโจมตีคู่แข่งซูวูเซ่นี่แหละถือเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจเพราะสามารถเล่นทั้งทั้งปีกทั้งสองฝักฝั่งหรือเล่นเป็นกองกลางตัวรุกก็ยังทำได้อย่างไม่เคอะเขินเพราะมีเทคนิคสูงสามารถเลี้ยงกินตัวได้ดีไม่แพ้ใคร ห้า เจอร์มี่ โดคูตำแหน่งกองหน้าปีกทีมรันส์ สำหรับเจอร์มี่ โดกูนะฮะวัย สิบแปด ปีและการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่มีฝีเท้าเก่งกาจที่สุดคนหนึ่งในทวีปยุโรปหลังโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับอันเดอร์เลชในช่วงปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ จนถูกรันส์คว้าตัวมาเสริมทัพในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานอกจากนี้ยังติดทีมชาติเบลเยียมชุดใหญ่ไปแล้วถึง ห้า นัด มีรายงานข่าวมาจากสื่อเบลเยียมอย่าง เอช แอล เอ็น ด้วยว่าพัฒนาการของโดกูทำให้เขาได้รับความสนใจจากทีมลิเวอร์พูลโดยคาดการณ์กันว่าหงส์แดงเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอปิดดีล โดคูในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยจากการที่รันคว้าโดกูมาจากอันเดอร์เลชด้วยค่าตัว ยี่สิบสาม ล้านปอนด์นั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลจะต้องจ่ายเงินมากกว่าในจำนวนดังกล่าวเพื่อโน้มน้าวใจให้กับรันส์ยอมปล่อยตัวโดกูมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์นะฮะ สุดยอด สาม ดาวรุ่งหงส์แดงนัดกันทุบสถิติใหม่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อนาคตไกลสำหรับสามแข้งดาวรุ่งของหงส์แดงลิเวอร์พูลอย่างเนโกวิลเลียม เคลเลเฮอร์และเคอร์ติส โจนที่ไร้ฟอร์มโดดเด่นในเกมเปิดบ้านเอาชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมตะลุยเข้ารอบน็อกเอาท์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยมีสถิติระบุว่าทั้งสามคนได้สร้างสถิติในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกขึ้นมาพร้อมๆกัน โกลดอทคอมนะครับสื่อกีฬาชื่อดังตีข่าวรายงานหลังจบเกมทีมลิเวอร์พูลจากการเปิดบ้านเชือดอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม หนึ่งศูนย์ และรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมานะครับโดยมีหลักฐานเปิดเผยออกมาว่าสามแข้งดาวรุ่งที่ได้รับการลงสนามอย่าง เควิน เคลเลเฮอร์ เนโควิลเลียม และเคอร์ติส โจนได้สร้างสถิติใหม่ขึ้นมาพร้อมๆกันแบบไม่ได้นัดหมาย รายงานดังกล่าวระบุว่าเคอร์ติส โจนในวัย สิบเก้า ปีได้สร้างสถิติกลายเป็นแข้งอายุน้อยที่สุดอันดับที่สามของประวัติศาสตร์สโมสรที่ทำประตูได้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นรองเพียงแค่ดาวิดเอ็นก๊อกและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เท่านั้นขณะที่การประสานงานระหว่างเนโกวิลเลียมที่เปิดให้กับเคอร์ติส โจนสังหารประตูชัยก็ถือเป็นหนึ่งในการรับส่งบอลการทำประตูระหว่างผู้เล่นดาวรุ่งด้วยกันเองของหงส์แดงเป็นครั้งแรกในศึก ยู ซี แอล เช่นเดียวกัน ในส่วนของรายของเคลเลเฮอร์ในด่านมือสามที่ลงสนามไปโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมก็สร้างสถิติเป็นโกลดาวรุ่งที่ประเดิมสนามในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกที่รักษาคลีนชีทได้สำเร็จซึ่งก่อนหน้านี้มีเพียงแค่คริสเคิร์กแลนด์เพียงคนเดียวเท่านั้นที่ทำได้นะฮะโอ้โห ก็สรุปแล้วนะครับก็ทำลายสถิติเป็นนักเตะเยาวชนนะฮะสำหรับทั้งสามคนนะฮะเป็นอะคาเดมี่ที่มีอนาคตเลยทีเดียว นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สามตุลาคมนะครับแฟนบอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะฮะสำหรับรายชื่อนักเตะที่ได้กล่าวมาข้างต้นห้าคนนี้นะฮะอยากได้ใครนะฮะก็ฉันร่วมสนุกด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคยนะครับก็พอขำๆนะฮะแม้จะรู้ว่าเป็นไปได้ยากซะเหลือเกินนะครับชอบกดไลค์ชอบกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ